Wow.
What do you want to eat with sticky rice?
Mango and
โอ้ย
coconut, coconut,
เพิ่นว่า
mango. No, no, I'm just kidding you.
บักม่วง
Kidding what?
I boil egg.
Oh, okay.
I will fry pork.
Egg too. Oh my God. Okay, okay.
โอ้ยพ่อใหญ่ให้ทรายขาวโอเคโอเค
Oh my God.
Roger,
Mm.
you take food for dad.
Okay, okay.
Everything okay.
Okay, okay. It's so fresh. For me?
จ้าจ้า
Oh my God.
เพิ่นกลับมาจากเอากับข้าวไปส่งพ่อจ้ะพี่น้องโว้ยอย่าถือสาเราเด้อจ้ะพ่อใหญ่โรเจอร์เราขี้เล่นจ้ะพี่น้องเนี่ยเราอยู่กับยายหม่องกับตลกโปกฮาหัวเราะกันได้เบิดมื้อมื้อนี้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่6โมงเช้าเพิ่นมีสอน3คลาส3ห้องนะจ้ะพี่น้องแต่ละห้องกะ1ชั่วโมง1ชั่วโมงเนาะคลาสละ1ชั่วโมงจ้ะพี่น้อง
Wow.
คลาสแรกเพิ่นไฟดับจ้ะพี่น้องไฟดับประมาณ 3-4 นาทีนี่ล่ะโหแบบฉุกเฉินแฮงจ้ะพี่น้อง In the morning, so emergency, electricity turn off, nobody control แต่ว่าก็เป็นเหตุการณ์ที่บ่สามารถควบคุมได้เนาะจ้ะพี่น้อง Careful Roger เพิ่นหิวแฮงเพิ่นฟ้าวเตรียมโตสอนเพิ่นบ่ได้กินอีหยังยามมื้อเช้าเลยจ้ะพี่น้องยายหม่องก็เลยตำลาวมื้อนี้ตำลาวลาว papaya salad เพราะว่า yesterday Thai papaya salad
Hi, hi.
แต่ว่าพ่อใหญ่โรเจอร์เราบ่มักตำลาว Can you taste? เพิ่นบ่อยาก taste เพิ่นบ่อยากชิมเลยจ้ะพี่น้อง Delicious, Roger. You taste a little bit. We eat with a sticky rice and pork. ยายหม่องก็เฮ็ดหมูแดดเดียวจ้ะพี่น้อง
<laughs>
บ่เอาเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นมักตำไทยแฮงเพิ่นว่ามันออก
No,
เปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวานแต่ว่าตำลาวนี่โหบ่เอาเลยจ้ะพี่น้อง
I like the sweet, spicy taste of Thai papaya salad.
Yeah. Yeah.
I don't like the Lao fish taste. I don't like the fish.
Yeah. สรุปแล้วเด้อสำหรับผู้ใดที่ถามมาว่าพ่อใหญ่โรเจอร์กินหยังบ่ได้แน่อีกหนึ่งอย่างที่พ่อใหญ่โรเจอร์คือถามว่าเราชิมบ่เราชิมแต่ว่าเราบ่มักจ้ะพี่น้องแล้วก็พวกแมลงทอดต่างๆไข่มดแดงหรือแกงหน่อไม้หรือแกงกบแกงปลาที่ว่าแกงลาวๆโอ้โรเจอร์
Hot, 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 hot.
Hot, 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 hot. Sticky rice. Hot, hot, hot.
Careful.
Mm. So fresh and hot. Blow on the rice. Blow on the rice.
อ๋อ Blow on the rice พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นว่า blow on the rice
It's okay now. Outside of the container, it's okay.
สิบ่ฮ้อนจั่งใด ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆ มื้อนี้กินง่ายๆจ้ะพี่น้อง เรากินง่ายจ้ะพี่น้อง มีข้าวเหนียวกับไข่ กับไข่ต้มหรือไข่เจียว ไข่ดาวจั่งซี้ เราก็กินได้จ้ะพี่น้อง บ่เรื่องมากพ่อใหญ่โรเจอร์ บ่เลือกกินนำ มีหยังก็กิน บ่เฮ็ดอาหารบ้านเลาให้กินจักเทื่อ ตั้งแต่เลามาอยู่กับยายมอง เกือบ3ปีแล้วเนาะ เดือนมีนานี่ก็สิครบ3ปีจ้ะพี่น้อง วันที่19มีนาก็ครบ3ปี หิวแฮง เตรียมอาหารเช้าไว้ให้อยู่ เตรียมกล้วย เตรียมขนมปังไว้ให้อยู่ แต่ว่ากะเลาฟ้าว
Hot, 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 hot.
โหเจ อ
Hot, hot.
Blow on the rice ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ยายมองเห็นหน้าข้าวเจ้า แต่ว่ายามกินข้าวเหนียวก็ซื้อข้าวเหนียวกินจ้ะพี่น้อง ว้าย พ่อใหญ่
So delicious.
แซ่บหลายเด้อ
อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก
Sticky rice with boiled egg
Egg and pork. Yeah.
and sauce, mushroom sauce.
Yeah. Mm.
หมูแดดเดียว ไข่ต้ม ข้าวเหนียว นี่จ้ะพี่น้อง ง่ายบ่พ่อใหญ่โรเจอร์ ส่วนอาหารที่พ่อใหญ่โรเจอร์ไปส่งพ่อยายมองก็เป็นผัดไข่ใส่วุ้นเส้น อาหารที่เรากินง่ายๆ บางมื้อก็แกงอ่อม บางมื้อก็ผัดมาม่า บางมื้อก็แกงบักอึ คือสิสรรหาแต่แนวที่พ่อยายมองกินง่ายๆ ค่ะ บ่แตะเลย บ่แตะเลย ตำลาว It's mine.
Huh?
It's mine.
Yeah, that's yours. This is mine, right? Mine, yours.
Yeah.